สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูชอบรีวิวนะคะ วันนี้หนูชอบรีวิวก็จะมารีวิวเยลลี่ วันนี้ไม่ใช่เป็นเยลลี่ธรรมดานะคะ เป็นเยลลี่แบบไข่เจียวแฮมเบอร์เกอร์ ไส้กรอกนะคะ แกะเลย นี่ค่ะไข่เจียวแล้วลองมาลองดูไข่เจียวก่อนเลย ไข่เจียว เอาไข่ดาวนี่หว่าไม่ใช่ไข่เจียว <laughs> นี่โอ้ตายแล้วช้อนน้อย <laughs> ช้อนน้อยมากเลยอ่ะแบบแค่นี้เอง นี่แล้วก็มีผงป๊อแปะใส่ตรงนี้ผงแปะก่อนเสร็จแล้วครับ นี่แกะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วก็เทลงไปเลย เกลี่ยนิดหน่อยเหมือนใส่น้ำมันอะ <laughs> ค่ะคือตัวน้องไข่ดาว จะใส่ลงไป
เร็วเอาไม้ใส่เร็ว
<laughs> คือแบบอุ้ยตัวน้อง ไส้กรอกกับแฮมเบอร์เกอร์ แกะไส้กรอกกันเลยค่ะนี่ค่ะ อันที่หนึ่งอุ้ยน้องตะมุตะมิมากเลย
ต้องแกะด้วยนะไส้กรอกเห็นว่ามันมี
ว่าอันแค่นี้เอง อุ้ยเอาให้ความตะมุตะมิแบบขั้นสูง นี่จ้า นี่นะคะแกะเสร็จแล้วก็จะไม่มีพลาสติก ต่อไปแฮมเบอร์เกอร์เก็บไข่ นี่จ้า มีผักเผือกพร้อมโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยไข่ดาวเราก็เริ่มสุกๆแล้ว กินไข่ดาวก่อนโอเค อุ้ยน้องเหมือนไข่ดาวจริงมากเลยอะ feel แบบ texture ได้แล้วมาเย่ได้แล้วแล้วอะ มันไม่ได้ <laughs> เพราะว่าผสมกับ
อ่ะไป
สตรอเบอรี่ไม่ค่อยได้
ไส้กรอก
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกเดี๋ยว อุ้ย <laughs> เลือโคล่า
เนาะ
ลองชิมไหม อันนี้ผ่านแต่ไข่เจียวไม่ผ่านเอ้ยไข่ดาว
ไข่ดาว
ทำไม เราลองกินเบอร์เกอร์
ไป กินแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์จริงๆ
อันนี้อร่อย
แฮมเบอร์เกอร์อร่อยเพราะว่ากินหลายรอบแล้ว อร่อยอร่อยแล้ว
กินเนี่ย ชีส อืมโอเคให้สรุปว่า
ไส้กรอกกับแฮมเบอร์เกอร์ผ่านแต่ไข่ดาวไม่ผ่าน
อือหือ
มันติดตรงที่สตรอเบอรี่กับวุ้นมะพร้าวมันไม่เข้ากันเลย
อ่าแล้วมันคือวุ้นมันคือเยลลี่ใช่ไหม
ใช่เคยเลย
แบบกินเยอะได้ไหม
ไม่ได้
อ่า กินแต่พอดีกินเป็นขนม
กินเป็นขนม
โอเค
โอเคบ๊ายบาย หนูชอบรีวิว